สวัสดีครับผม Ped Tv ฮะหรือว่าเป็ดภัทรวิทย์ออโต้นะครับเต็นท์รถ ย่านพัฒนาการตัดใหม่ร้อยห้านะครับผมเขตสวนหลวงเฮ้ยเขตประเวศนะครับกรุงเทพมหานครนะวันนี้พี่เป็ดจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับหลังจากที่พี่เป็ดรีวิว คันสีน้ำเงินที่สวยไปแล้วนะเจ้าของอยู่สุราษฎร์ธานีป่านนี้ก็ขับมันไปแล้วนะครับเป็นเด็กอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีนะจับเจ้าคันนี้นะ นี่นะครับผม ปีศูนย์แปดนะครับผมไปพี่เป็ดพาไปดูรีวิวเลยกันคันนี้นะครับทุกอย่างครบนะฮะ ครบทุกอย่างเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เป็ดด้วยนะครับสนใจคอมเมนต์มา นี่ฮะ ไฟโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมโลโก้สีแดง เพียวคาร์บอนแท้ อากานะ แบรนด์ดัง จัดทรงโหลดเตี้ยล้อล้น อาร์ พี เอฟ วัน ขอบสิบเจ็ดกับสิบแปดประมาณนั้นนะครับผมรถมากับตัวนะครับยางนี่ สภาพแบบนี้ถ้าลูกค้า ไม่ชอบเราเปลี่ยนให้นะอ่า กระจก half square เรียบร้อย จัดทรงมา ล้นๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามมากนะผมบอกเลยว่าสวยงามมากใครช้า บอกเลยว่าอดนะครับผม คันนี้ราคานะครับราคานะ สามแสนต้นๆคันนี้ผ่อนได้ห้าปีนะครับผมเพราะว่ารถต่ำกว่าปีสองพันสิบนะ พี่เป็ดพาไปดูภายในกัน รถเพิ่งมาย้ำว่ารถเพิ่งมานะครับผม รถเพิ่งมานะรถล็อกนะผม กดก่อนอ่า นี่ฮะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมพวงมาลัย ใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเดิมๆหมดนะมีหัวเกียร์ให้นะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้านะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้หมดเรียบร้อยเลยนะไม่ต้องกลัว นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง ซิ่งขนาดนี้ห้องเครื่องเป็นยังไง พี่เป็ดพาไปดู อันนี้บอกเลยว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ชงรถเพิ่งมาสภาพแบบนี้เลยนะ ดูห้องเครื่องกันพูดมากเดี๋ยวก็หาว่าโม้อึ๊บนี่ เป็นไงครับ แบบนี้เลย ไม่หมกไม่อะไรนะครับผม รถมาสภาพแบบนี้ก่อนจากกันไปพี่เป็ดสตาร์ทฟังเสียงให้ดู ดูเลย นี่นะครับ อ่าเป็นไง เสียงใช้ได้ หวานใช้ได้ใช้ไปใช้ไป ราคาคันนี้นะครับราคาคันนี้นะ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ผ่อนประมาณเจ็ดพันนะครับผมเพราะว่าผ่อนได้ห้าปี ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เป็ดด้วยนะครับนานๆจะมารีวิวทีนะครับผมสำหรับวันนี้พี่เป็ดไปแล้วบ๊ายบาย